โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaming Cast V2 นะครับก็ตอนนี้เราก็ครบ 500 sub เกือบจะ 600 แล้วนะมั้งก็ตอนนี้เรามีชุมชนแล้วก็ถ้าสมมุติสัปดาห์ไหนที่ผมหายไปก็ไปดูในชุมชนได้นะเผื่อผมแปะเกมไว้หรืออะไรอย่างนั้นนะครับ นะเกมนี้ที่ผมจะมาแจกก็คือเกม แนว Simulator คือแบบ AFK แบบดูฉากก็ได้นะ นะเกมนี้แบบเล่นง่ายนะ เล่นง่ายแต่บางอันก็แบบนิดนึงเกมนี้นะก็มีทั้งเวอร์ชัน Public แล้วก็มีเวอร์ชันเสียตังค์เวอร์ชันเสียตังค์ ไปเวอร์ชันสูงแล้วนะอันนี้มันยังเป็น 1.28 มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ กดเริ่มเกมนะฮะเนี่ยเริ่มเกมมาแล้วก็จะอยู่เนี่ยแล้วก็มีฉากขึ้นมาพูดอะไรนี้ต่างๆนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าเกมเนี่ยให้กดเข้าตั้งค่าก่อนนะแล้วก็กด option เสร็จแล้วเราลดเสียงอะไรทุกอย่างหรือเปิดเสียงก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมจะลดไว้นะ <coughs> นี่นะก็บอกว่ามีอะไรใหม่มาบ้างนะครับแล้วก็ Windows นะปรับหน้าจอนะผมกด Full กดให้เต็มแล้วก็ กดปรับสักนี้อันนี้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าสมมติเข้าเกมมาใหม่ไอ้ตรงแถบนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับก็ไม่ต้องปรับก็ได้แล้วแต่ผมปรับนะอันนี้ผมปรับเป็น120เฟรมนะ ก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็กดเล่นนะนี่เกอร์อะไรต่างๆนี่เรากดตรงที่ประตูฮะตรงรูปประตูนะเสร็จปุ๊บมันจะมีกรมาแล้วก็มีกุญแจนะกดเข้าไปฮะ โอเคเข้ามาได้ละนี่เราก็จะพูดแนะนำตัวเอ้ยไม่ได้แนะนำตัวอันนี้คนนี้เขาจะแนะนำตัวนะ กดตรงคำว่า connect นะฮะ จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มให้โดนคำว่า connect นะครับไม่ก็กด ESC เลยก็ได้ คือออกไปเลยนะอันนี้ก็เลือกนะวิธีเกมนี้ก็คือแบบเหมือน simulator เลยนะเลือก นะนี่อะไรบอกต่างๆนะแล้วก็ กดรูปหน้าตัวละครเลยฮะแล้วก็จะเข้าไปฉากนั่นนะฮะฉากที่แบบทำนะฮะก็คือเกม Simulator นะฮะอันดับแรกนี่ก็คือกด Start แล้วก็ทำอะไรต่างๆนี่หล่อนะฮะหล่อนี้เหมือนแบบเพิ่มความแบบเต็มที่ถ้าเต็มมันก็จะเหมือนบวกค่าหัวใจไปด้วยนะฮะเดี๋ยวลองดูนะ อันนี้ตอนแรกมันจะเป็น0อยู่นะฮะก็ เรากดปุ๊บเสร็จมันขึ้น1หลอดใช่ไหมนี่เสร็จปุ๊บ skill ขึ้นเราลองกดเข้ามือถือตรงบนขวาบนนะกดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะมีประมาณนี้หน้าตาไฟล์รูปเข้าไม่ได้อันนี้ก็การแต่งตัวของแต่ละตัวนะฮะก็มันมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็พูดคร่าวๆนะเพราะผมก็ไม่ได้ผมเพิ่งมาเล่นเกมนี้ด้วยนะ อันนี้นี่ไงเราทำ1ครั้งมันก็จะขึ้นเป็น1หัวใจสามารถโทรเรียกมาทำอะไรต่างๆได้นะถือว่าเฟี้ยวเลยนะอันนี้ก็ไปต่างโลกนะ ไปแบบไปเก็บผู้แบบเก็บคนนะเก็บว่าเอ้ยสนใจมาร่วมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ รวมเสร็จทำงานอะไรเสร็จเราก็กลับโลกฮะกลับโลกเสร็จเราก็กดตรงนี้ฮะเราก็จะได้ตัวละครมานะ นี่เราก็ได้ตัวละครมาละแล้วก็ทำเนี้ยเกมเป็น simulator มากเลยเราทำเรื่อยๆแล้วเราก็ดูฉากนะฮะ นี่เข้าห้องมานี้อะไรต่างๆอ่ะคุยคุยแล้วก็กด recipe แล้วแต่อันเนี้ย เพราะแต่ผม รอบแรกผมกดอันแรกไปนะ เนี่ยเสร็จปุ๊บห้องเราจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราทำแบบฟาร์มเรื่อยๆฮะเงินเราจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับแต่ทางฝั่งขวานี่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เงินก็คือเอาเก็บมาแล้วก็เข้าไอ้ตรงรูปเนี้ย เข้ามามันก็จะมีให้อัปเกรดอะไรต่างๆนี่เราก็จะบอกว่าสกอร์บ้านเป็นยังไงบ้างมีจ่ายมีผู้หญิงกี่คนอะไรงี้แล้วก็อันนี้นะออฟฟิศ400อะไรต่างๆ coming soon อันเนี้ยโต๊ะ อันนี้เร็วๆนี้ที่จะมานะฮะก็อาจจะต้องเป็นเวอร์ชันเสียตังค์หรือเปล่าเดี๋ยวถ้าสมมติมีเวอร์ชันที่ไม่เสียตังค์แล้วแบบเป็นเวอร์ชันใหม่มาผมก็จะแปะไว้ในคอมเมนต์ไม่ก็คำอธิบายนะครับก็ลองมาดูกันได้มันจะมีเขียนมันบอกว่าอัปเดตวันที่เท่าไหร่นะครับนะ เกมก็จะมีวันนี้มั้งอันนี้ก็เป็นบอกว่าทำยังไงนะฮะ มีหลายตัวละครนะฮะ วันนี้โทรมาเรียกมาได้นะฮะ โอเคก็เกมนี้ก็เป็นเกมสั้นๆนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะ ไปเดี๋ยวเราไปดู ฉากกัน ไม่ฉากกันเลยอะสอนดาวน์โหลดกันดีกว่าครับไปกัน โอเคนะครับก็ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ในคอมเมนต์ไม่ก็ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับก็เป็น Mega นะครับก็กดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันจะเป็นไฟล์ APK ให้เลยแล้วก็เข้ามา เราก็กดติดตั้งเลยฮะกดจิ้มติดตั้งติดตั้งทั้งหมดแล้วเราก็เล่นได้ปกติเลยครับก็การดาวน์โหลดก็ง่ายๆนะครับก็เราจะได้ตัวเกมมันนะ โอเคก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจผมด้วยนะครับก็แปลโดจินแล้วก็แปลมังงะนะครับมังงะฮาวานะก็ไปติดตามกันด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องหลักด้วยแล้วกันเผื่อบางครั้งอาจจะ มี spoil นิดนึงนะ spoil เกมล่วงหน้าอะไรอย่างงี้นะครับไปละบ๊ายบาย